ถ้าเราพร้อมด้วยคุณธรรม ที่กำลังตั้งใจตั้งสติ ความตั้งใจตั้งสติที่เราทำต่อเนื่องเพ่งต่อเนื่อง กำลังส่วนนี้ มันจะผ่านเหนือสัญญาเหนือสังขาร เหนือเวทนาของมัน ความง่วงเหงาหาวนอนมันจะไม่มีเพราะกำลังสติตื่นรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ความเป็นศีลเป็นธรรมมีอยู่ที่ใดมีอยู่กับบุคคลใด สถานที่นั้นบุคคลนั้น ย่อมมีความเยือกเย็นภายในจิตในใจ มีความสดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใส ภายในจิตในใจ ฟังธรรม คือฟังเรื่องราวของความดี เพราะพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนความดีให้กับมนุษย์ ไม่ใช่ความดีธรรมดาด้วยคือสามารถทำจิตใจให้บริสุทธิ์และก้าวเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ บุคคลผู้ใด ที่มาศึกษาทางศีลธรรมจัดว่าเป็นบุคคลที่มีวาสนาที่มีบ่อกเกิดแห่งปัญญาดี ถ้าเหินห่างจากศีลธรรมน้อย ความเสียหายก็น้อย ถ้าเหินห่างจากศีลธรรมมาก สติปัญญาความดีนี้แหละก็จะเสียหายมาก ในย่ำรุ่งอรุณของวันใหม่ภิกษุแสงผู้เป็นครูบาอาจารย์ได้นั่งให้โอวาทธรรมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เดินตามหลังอย่างสามเณรน้อยสองรูปและพ่อขาวอีกสองคน หลังจากที่กลับจากบิณฑบาตภายในหมู่บ้านก็พากันมานั่งฉันอาหารเมื่อได้เวลาออกเดินทางทั้งห้าชีวิตก็พากันลุกก้าวเดินต่อ จากลุ่มแม่น้ำมูลเขตอำเภอพุทธไธสงก็พากันเดินมุ่งหน้ามาทางตัวเมืองบุรีรัมย์ ก็มามืดค่ำอยู่ในป่าช้าเขตตำบลหนึ่งทางทิศตะวันตกของตัวเมืองบุรีรัมย์ ในค่ำวันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่สองสามเณรจะต้องพากันมานอนพักอยู่ในป่าช้า ทั้งสองก็มีความหวั่นๆอยู่บ้าง จึงพากันไม่อยากไปปักกลดอยู่ห่างจากพระอาจารย์ ด้วยความเป็นเด็กที่กลัวผีก็ได้พากันมาร้องขออ้อนวอน ขอปักกลดอยู่ใกล้ๆกับท่าน เพราะทุกวันที่ผ่านมาอาจารย์แสงก็จะให้ทั้งสามเณรและพ่อขาวพากันออกไปปักกลดอยู่ไกลๆห่างออกไปคนละสิบยี่สิบเมตร แต่วันนี้เณรน้อยทั้งสองไม่ไหวจริงๆหลวงพี่แสงจึงอนุโลมให้ พอผู้เป็นอาจารย์อนุญาตก็พากันมาปักอยู่ใกล้ๆแต่มันก็ใกล้เกินใกล้แบบประชิดติดตัวแบบหลังคากดก็ชนกัน เอ้าเณรใกล้ก็ใกล้เกินขยับออกไปอีกหน่อย ผีถ้ามันจะหลอกจะใกล้หรือไกลมันก็หลอกเหมือนเดิมนั่นแหละแม่อาจารย์อย่าพูดอย่างนั้นสิครับพวกผมจะไม่ไหวอยู่แล้วนะครับเออไม่มีอะไรหรอกเขาก็อยู่ส่วนเขาเราก็อยู่ส่วนเรา ขยับออกไปอีกหน่อยอย่ามาเบียดกันอย่างนี้ แต่สามเณรน้อยสองรูปก็ไม่ฟังเพราะจิตใจมันไม่ไหวจริงๆป่าช้าที่เงียบเชียบและวังเวงบรรยากาศมันน่าขนลุกขนพองยิ่งนัก โดยเฉพาะป่าช้าเขตนี้เป็นป่าช้าของคนที่พูดภาษาไม่เหมือนกันกับเรา เณรผู้เคยฟังเรื่องเล่าเรื่องของวิชาเขมรศาสตร์มนต์ดำต่างๆเมื่อได้ฟังได้รับข้อมูลอย่างนี้มามากก็เลยพากันหวั่นๆพระอาจารย์ก็ให้กำลังใจ ให้พากันนั่งหลับตาทำสมาธิทำใจวางเฉย อย่าพากันซุกซน ความเป็นเด็กถ้าจะพูดตรงๆเขาก็คงจะไม่เชื่อ หลวงพี่แสงก็เลยใช้อุบายว่า ผีเขากลัวคนนั่งสมาธิคนปฏิบัติธรรมนะเณร ทำอย่างนี้ไม่ว่าผีไม่ว่าเทวดาเขาจะเกรงใจมาก เมื่อผู้เป็นอาจารย์รับประกันอย่างนั้นสามเณรก็พากันทำตาม ก็พากันนั่งหลับตาทำสมาธิอยู่ข้างๆหลวงพี่แสงทั้งซ้ายและขวา ด้วยความเป็นเด็กพอนั่งนานๆก็พากันไม่ไหวทั้งสองก็ล้มหัวลงนอน โดยอาศัยต้นขาของผู้เป็นครูบาอาจารย์หนุนแทนหมอนพากันหลับอย่างสบายใจเหมือนกับผู้เป็นลูกชายนอนหนุนตักผู้เป็นบิดายังไงอย่างนั้น คืนแรกผ่านไปจนถึงสว่างก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น ตื่นเช้ามาสามเณรรูปหนึ่งได้มาบอกกับพระอาจารย์ว่า อาจารย์ครับเมื่อคืนนี้ผมฝัน ฝันเห็นว่ามีช้างเผือกตัวใหญ่มานั่งทำสมาธิอยู่ในป่าช้าแห่งนี้ครับในงวงของช้างตัวนั้นถือดอกบัวอยู่สามดอกดอกบัวส่งกลิ่นหอมมากเลยครับ ผู้เป็นอาจารย์ก็ไม่ได้พูดอะไรแม้เณรน้อยจะอธิบายถึงความฝันของตนว่ามันเป็นภาพฝันที่ชัดเจนมากเหมือนกับเหตุการณ์จริงอย่างไงอย่างนั้นหลวงพี่แสงผู้รับฟังได้แต่นั่งนิ่งสงบเหมือนกับกำลังตรวจดูอะไรอยู่แต่พอเมื่อถึงเวลาฟ้าสว่างก็พาสามเณรทั้งสองสะพายบาตรเดินเข้าไปในหมู่บ้านซึ่งอยู่ไม่ห่างจากป่าช้าแห่งนี้มากนัก กลับจากบิณฑบาตก็ได้อาหารมาประมาณหนึ่งก็นำมาแบ่งกันให้พอได้ขบได้ฉันก็สามารถทำให้อิ่มท้องได้ทั่วกันทั้งห้าชีวิต เมื่อฉันอาหารเสร็จผู้เป็นสามเณรและพ่อขาวอุปถากก็พากันทำความสะอาดบาตรให้กับผู้เป็นอาจารย์เศษอาหารที่เหลือติดเพียงน้อยนิดก็เอาไปเทให้มดให้แมลง แล้วเอาบาตรไปตากแดดเพื่อรอให้มันแห้ง ระหว่างรอก็พากันมานั่งฟังโอวาทธรรมจากพระอาจารย์แต่วันนี้อาจารย์กลับไม่พาถอนกลด เหมือนกับว่าวันนี้จะไม่มีการเดินทาง ด้วยความสงสัยพ่อขาวอุปถากจึงได้เอ่ยถามว่า วันนี้พวกเราไม่เดินต่อหรือขอรับอาจารย์ ยังหรอกโยม เราคงต้องปักกลดอยู่ที่นี่สักหนึ่งอาทิตย์อ้าวทำไมล่ะครับ วันนี้พวกเราจะได้พบกับพระโพธิสัตว์ผู้ที่ปรารถนาพุทธภูมิอยู่ในป่าช้าแห่งนี้เหรอครับใช่แล้วโยมรออีกนิดเขาจะมาหาเรา พอได้ฟังคำพูดของผู้เป็นอาจารย์ลูกศิษย์ทั้งสี่ชีวิตก็ต่างพากันตื่นเต้นที่จะพากันได้เห็นพระโพธิสัตว์ซึ่งก็ไม่รู้ว่าพระโพธิสัตว์นั้นเป็นคนแบบไหนมีหน้าตาอย่างไรแต่ทุกคนก็พากันคิดว่าน่าจะเป็นพระ หรือไม่งั้นก็เป็นเทพเทวดาที่ลอยมาจากสวงสวรรค์ต่างคนก็ต่างอยากเห็น ก็ต่างพากันตั้งหน้าตั้งตาเฝ้ารอ ผ่านสองโมงเช้าไปสามโมงเช้าสี่โมงเช้าจนห้าโมงเช้าก็แล้ว ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีพระโพธิสัตว์มาปรากฏตัวให้เห็น แต่ทุกคนก็ไม่ได้ปรามาสคำพูดของผู้เป็นอาจารย์ เพราะคำพูดที่ท่านกล่าวออกมานั้นท่านย่อมไม่พูดคำพูดเล่นๆเพื่อมาหลอกกันอย่างเป็นแน่ เพราะลูกศิษย์มีความมั่นใจในศีลในสัจจะของท่าน จนเมื่อถึงเวลาประมาณบ่ายสามโมง จู่ๆก็เห็นมีเด็กชายคนหนึ่ง อายุประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ขวบ เดินหอบเสื่อผืนหนึ่งเข้ามาในป่าช้า พอเด็กคนนั้นเดินเข้ามาเห็นพระธุดงค์จึงได้เดินแวะเข้ามาหา ทั้งสามเณรและพ่อขาวเมื่อพากันได้เห็นก็พากันแปลกใจ เด็กที่ไหนจะกล้าเดินเข้ามาในป่าช้ายามบ่ายยามค่ำอย่างนี้ พอเด็กคนนั้นเดินมาถึงเขาก็มาก้มกราบหลวงพี่แสงอย่างนอบน้อมหลวงพี่แสงก็เอ่ยถามเขาว่า เธอเป็นผู้ประพฤติดีแล้วอาตมาขออนุโมทนาด้วย ลูกศิษย์ที่ติดตามพระอาจารย์แสงทั้งฆราวาสและสามเณรก็ต่างพากันงวยงงว่าทำไมพระอาจารย์ของตนถึงพูดอย่างนั้นหรือว่าท่านรู้อะไร แล้วอาจารย์แสงก็ถามเด็กคนนั้นต่ออีกว่า ไอ้หนูเอ็งชื่ออะไรหรอกหรือ ผมชื่อวิชัยขอรับหลวงพ่อ เอ็งได้เห็นอะไร ถึงได้มาปลีกวิเวกอย่างนี้ ผมเห็นการเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่ายขอรับ เห็นอย่างไรทำไมถึงว่าเบื่อหน่ายล่ะ เห็นเด็กน้อยเกิดมาก็พากันร้องไห้พ่อแม่ก็เลี้ยงดูยากโตมาก็หาอยู่หากินเบียดเบียนกัน ต่อหน้าก็ว่ากันอย่างหนึ่งลับหลังก็ว่ากันอย่างหนึ่งมันไม่เที่ยงมันน่าเบื่อหน่ายขอรับ แล้วอย่างไรต่ออีกล่ะ ต่อไปก็แก่งอมไปไหนมาไหนก็ยากเริ่มจู้จี้ขี้บ่นหาเหตุผลในคำพูดไม่ได้ แก่แล้วก็เจ็บเจ็บแล้วก็ตายตายแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปไหนผมจึงอยากมาหาคำตอบตรงนี้ขอรับ แล้วเองไม่กลัวผีหรอกหรือมาอยู่ในป่าช้าอย่างนี้ กลัวอยู่ครับแต่พอจิตใจเป็นสมาธิแล้วมันก็หายกลัว ทั้งสองทั้งหลวงพี่แสงและเด็กน้อยคนนั้นนั่งพูดคุยสนทนาธรรมกัน อย่างถึงพลิกถึงขิง โดยที่คนนั่งฟังก็ต่างพากันอัศจรรย์ใจว่าทำไมเด็กน้อยตัวเท่านี้ถึงได้เข้าใจในข้ออรรถข้อธรรมอย่างลึกซึ้ง สนทนาธรรมโต้ตอบกับหลวงพี่แสงได้อย่างชัดเจนจนพ่อขาวสองคนเกิดความสงสัยว่า เอ หรือว่าเด็กคนนี้จะเป็นพระโพธิสัตว์อย่างที่พระอาจารย์บอกพระโพธิสัตว์เป็นอย่างนี้หรอกหรือ ไม่ได้เป็นพระเป็นเทวดาหรอกหรือเป็นเด็กตัวเท่านี้เองหรอกหรือ เพียงแค่พ่อขาวคิดอย่างนี้เท่านั้นหลวงพี่แสงก็พูดสวนความคิดขึ้นมาว่า อย่าไปตัดสินคนแค่เพียงภายนอกถ้าเรายังไม่เข้าใจเรื่องภายในจิตใจ อย่าไปคาดหวังว่าคนผู้หนึ่งผู้ใด จะเป็นไปได้ตามดั่งใจของเรา ถ้าเรายังส่งจิตออกนอกไปตัดสินคนอื่นนี่ยังถือว่าประมาทอยู่ แม้จะเป็นคำพูดเพียงธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแต่มันก็เป็นดั่งเหมือนแส้ไม้เรียวฟาดลงตรงกลางใจของพ่อขาวคนนั้นแกก็นั่งหน้าจืดไปอยู่ครู่หนึ่ง แล้วเด็กคนนั้นก็กล่าวต่อกับหลวงพี่แสงอีกว่า ธรรมชาติของจิตมนุษย์ มันมีความฟุ้งซ่านมันมีความวุ่นวายอยู่เนืองๆและอยู่ตลอดเวลาจึงทำให้สงบได้ยาก ถ้าใครทำจิตให้สงบได้ก็จะเรียกว่าสมาธิ สมาธิที่ไม่สงบมีอยู่ห้าอย่างที่ขวางกั้น หนึ่ง มีความกำหนัดในกาม สอง ความโกรธหรือโทสะ สาม ความง่วงเหงาหาวนอนหรือถินลมิทธะ สี่ ความฟุ้งซ่านรำคาญ และห้า ความลังเลสงสัย ถ้าใครมีทั้งห้าอย่างที่กล่าวมานี้สมาธิย่อมไม่สงบและตั้งมั่นไม่ได้ แต่ถ้าใครทำห้าอย่างนี้ให้สงบได้ นั่นก็กลายเป็นสมาธิ ยิ่งฟังก็ยิ่งเกิดความอัศจรรย์ใจ ว่าทำไมเด็กตัวเท่านี้ถึงได้เข้าใจในอรรถในธรรมได้มากขนาดนี้ พ่อขาวทั้งสองคนทั้งที่ตนปฏิบัติธรรมมามากก็ยังไม่เข้าใจอะไรได้มากนักแต่ก็มีศรัทธาต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นอย่างยิ่ง พากันนั่งฟังหลวงพี่แสงและเด็กคนนั้นนั่งสนทนาธรรมกัน อย่างตั้งอกตั้งใจไม่กล้าที่จะพาใจไปปรามาสเด็กอีกแล้ว แสดงว่าเด็กชายวิชัยคนนี้เขาคงจะปฏิบัติประพฤติธรรมมามากทั้งในชาตินี้และในอดีตชาติ นี่คงเป็นพระโพธิสัตว์ที่พระอาจารย์แสงได้เคยกล่าวไว้ตั้งแต่ตอนเช้าอย่างเป็นแน่ พอตะวันตกดิน บรรยากาศโดยรอบก็กำลังจะมืดค่ำเด็กชายวิชัยจึงได้ขอตัวหลบไปบำเพ็ญในสถานที่ของตนซึ่งอยู่ตรงกลางป่าช้าใต้ต้นไม้ใหญ่ จากนั้นก็พากันแยกย้ายไปเข้ากลดใครกลดมัน มันก็น่าอัศจรรย์อยู่เหมือนกัน เด็กน้อยๆตัวเล็กๆมาทำสมาธิอยู่ภายในป่าช้าเพียงคนเดียวลำพัง พอถามเขาเขาก็บอกว่ามาแทบทุกวันพอเลิกจากโรงเรียนก็รีบมาที่นี่เลย พอถามว่ากลัวผีไหมเด็กคนนั้นก็บอกว่ากลัวแต่ก็อาศัยสมาธิจึงหายกลัวได้ นี่ถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างเราอาการกลัวผีไม่มีทางที่ใจจะเป็นสมาธิได้เพราะมัวแต่กลัวจนลืมตัวลืมตน แต่เด็กคนนี้กลับข่มความกลัวลงได้มันก็น่าอัศจรรย์ใจอยู่ คณะของพระธุดงค์ที่นำโดยหลวงพี่แสงพากันพักปักกลดอยู่ที่ป่าช้าแห่งนั้นเป็นเวลาเจ็ดวันเด็กชายผู้นั้นหลังเลิกเรียนเขาก็มาปฏิบัติธรรมอยู่ด้วยทุกวัน เมื่อครบเจ็ดวันแล้วคณะของพระธุดงค์ก็จะได้พากันเดินทางต่อไป ในวันหนึ่งหลวงพี่แสงได้กล่าวกับพ่อขาวว่า เด็กชายคนนี้เขาสั่งสมบุญญาบารมีมามาก ทุกชาติทุกภพเขาก็บำเพ็ญเพียรเป็นพระโพธิสัตว์แต่การเดินทางในสายพุทธภูมินี้มันเหมือนกับการเดินทางไกล กว่าบารมีจะเต็มเขาต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้เพื่อเรียนรู้ในสิ่งต่างๆให้ครบบริบูรณ์ แต่ถ้าในชาตินี้เขาเบื่อหน่ายแล้วเขาก็อาจจะลาพุทธภูมิได้จบกิจได้ปิดชาติปิดภพได้ในชาตินี้ แต่พระโพธิสัตว์ผู้นี้มีกำลังใจมากและจิตละเอียดมีปัญญามาก เขาสัมผัสถึงอารมณ์ของพระอริยะเจ้าได้แล้วจะว่าเป็นพระโพธิสัตว์ขั้นอริยะก็ว่าได้แต่เรื่องพวกนี้มันก็อยู่ที่ตัวเขา เขาจะลาพุทธภูมิหรือเขาจะบำเพ็ญเพียรต่อตรงนี้มันก็อยู่ที่เขา เราไปตัดสินแทนเขาไม่ได้ ในอนาคตอันใกล้นี้เด็กชายผู้นี้เขาจะเป็นอาจารย์สอนธรรมสอนให้คนปฏิบัติธรรมได้อย่างมากมายแล้วก็จะมีคนเข้าถึงธรรมได้อีกมาก แต่ก็แปลกอยู่นะครับอาจารย์เด็กตัวเท่านี้แต่สนใจใคร่ปฏิบัติธรรมแถมยังอธิบายธรรมได้อย่างแจ่มชัด เมื่อวานนี้ผมแอบไปดูเขาปฏิบัติเขานั่งอยู่ใกล้ๆกับจอมปลวกเห็นมดแดงขึ้นเต็มตัวเขาแต่เขาก็นิ่งเฉยอยู่มันน่าอัศจรรย์ใจจริงๆครับอาจารย์ มันเป็นนิสัยเดิมของเขาที่ติดตามมาแล้วหลายภพหลายชาติโดยเฉพาะการเข้าฌานเมื่อจิตอยู่ในฌานไม่มีความรู้สึกทางกายหรอก ต่อให้มดกัดมดต่อยก็ไม่เจ็บไม่ปวด โอ้ยผมเป็นผู้ใหญ่แท้ๆฌานเป็นอย่างไรผมยังไม่รู้เลยครับ ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้เองนั่นแหละโยมอย่าไปอยากอย่าใจร้อน ก่อนจะจากกันเด็กชายวิชัยก็อยากจะขอติดตามเดินจาริกธุดงค์ด้วยพระอาจารย์แสงท่านก็ไม่ได้ห้ามก็ให้ลองกลับไปถามพ่อแม่ของเขาดูแต่พอกลับไปถามผู้เป็นแม่แม่ก็ไม่อนุญาต เพราะการเดินดงเดินป่าผจญภัยไม่รู้ว่าลูกของตนนั้นจะไปเจออะไรบ้างทางผู้เป็นมารดาก็เป็นห่วงอีกอย่างเด็กชายก็ยังเรียนหนังสืออยู่จะไปเลยก็เท่ากับยกเลิกการเรียน ในทางโลกหากไม่ได้เรียนหนังสืออนาคตก็คงจะไม่สดใส เมื่อแม่ไม่ให้ไปเด็กชายวิชัยก็รีบวิ่งมาบอกพระอาจารย์แสง เขาก็ได้แต่เสียดายอยากจะเรียนรู้ทางด้านนี้ให้ไปจนถึงที่สุดแต่ก็ต้องมาสะดุดกับเรื่องของทางโลกเสียก่อน ก่อนจะจากกันหลวงพี่แสงได้ให้โอวาทธรรม กับเด็กชายวิชัยว่า พระพุทธเจ้าท่านได้ทรงสรรเสริญบุคคลที่มีโอกาสมีกาลเวลา หรือพวกเราได้มีโอกาสมีกาลเวลา ว่ากิจฉังสัทธรรมสวนังการที่ได้ฟังธรรมพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มันเป็นเรื่องยากยิ่ง เราเป็นผู้ที่มีโอกาสในลักษณะนี้แล้ว ถือว่าเป็นผู้โชคดีเป็นผู้มีลาภอันประเสริฐแล้ว ขอให้เธอรักษาความดีรักษาศีลรักษาธรรมยิ่งกว่าชีวิตเถิด ในอนาคตเธอจะเป็นที่พึ่งให้กับใครหลายคน หลวงพ่อขออนุโมทนากับเธอด้วย พอกล่าวจบหลวงพี่แสงก็ให้เด็กชายวิชัยยื่นมือมารับเอาของจากท่าน เด็กชายยื่นมือมารับเอาไว้พอดูก็เห็นเป็นเหมือนก้อนหินสามก้อนเป็นก้อนกลมๆสีขาวนวล จะว่าเป็นก้อนหยกก็ไม่ใช่ จะว่าเป็นหินอ่อนก็ไม่เชิง แต่ก้อนกลมๆสามก้อนนั้นมีความเย็นมากเมื่อวางใส่ฝ่ามือก็รู้สึกได้ถึงความเย็น เด็กชายจึงถามหลวงพี่แสงว่า หลวงพ่อนี่คืออะไรขอรับเธอเคยได้ยินไหม พระบรมสารีริกธาตุไม่เคยได้ยินครับ นี่แหละคืออัฐิธาตุของพระพุทธเจ้ากระสบหรือพระพุทธเจ้านามว่าพระกัสสโปไงล่ะเธอเคยได้ยินไหม เคยได้ยินขอรับผมเคยอ่านเจอในหนังสือธรรมะ นั่นแหละท่านให้เธอมาเธอจงเก็บไว้ดีๆในอนาคต เมื่อเธอก้าวสู่วัยกลางคนแล้ว อัฐิธาตุทั้งของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง ทั้งของพระอรหันต์ขีณาสพก็จะเสด็จมาอยู่กับเธออีกมากมายเพื่อเป็นกำลังใจในการบำเพ็ญให้เธอขอให้เธอรักษาไว้ให้ดีนะ เมื่อสั่งลากันจบทั้งสองฝ่ายก็ได้แยกย้ายจากกันโดยหลวงพี่แสงได้เดินนำหน้าคณะมุ่งหน้าสู่ป่าชายแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศกัมพูชาเพื่อเสาะแสวงหาสถานที่อันเป็นสัปปายะที่เหมาะแก่การฝึกจิตฝึกใจและทดสอบใจ ให้กับลูกศิษย์ทั้งพ่อขาวและสามเณร ทั้งคณะก็เดินมุ่งหน้าไปตามลำดับ เด็กชายวิชัยผู้ยืนมองตามหลังก็ได้แต่นึกเสียดายที่ตนไม่ได้ไปด้วยเพราะผู้เป็นแม่ไม่อนุญาตเกรงว่าจะเกิดอันตรายระหว่างเดินทาง เรื่องราวและรายละเอียดของเด็กชายวิชัยนั้นมีอยู่ในเรื่องฆราวาสผู้บรรลุธรรม สำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามาฟังและเพิ่งเข้ามาติดตามก็ให้ลองกดเข้าไปฟังดูในเรื่องฆราวาสบรรลุธรรมนะครับ เรื่องราวในตอนต่อไป จะเป็นอย่างไรมาอย่างไรนั้นแล้วแอดมินจะกลับมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับ ท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เฝ้าติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมา แอดมินก็หวังว่า เรื่องราวที่เล่ามาหลายๆเรื่อง คงจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีดวงตาเห็นธรรมกันทุกรูปทุกนาม และท้ายนี้ขอฝากคติธรรมสอนใจไว้สักหนึ่งข้อ พอที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญกันทั่วหน้า พระพุทธเจ้าสอนว่า ถ้าบุญกุศลนั้นทำไว้มากเมื่อจิตใจจุติออกจากร่างอันนี้จึงจะไปเกิดในสวรรค์แต่ละชั้นแต่ละชั้นตามอำนาจของพลังบุญ อานิสงส์แห่งความดีกลายมาเป็นสมบัติของพวกเรา เรียกว่า มนุษย์สมบัติ ถ้าความดีมีน้อย ความชั่วมีมาก มันไม่ใช่สมบัติแล้ว มันจะกลายเป็นวิบัติมนุษย์วิบัติไม่มีใครต้องการ ขอให้ทุกท่านพิจารณาดูเถิดสวัสดีครับ